สวัสดีค่ะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะสิพามาซื้ออาหารการกินจ้ามื้อนี้มาเลาะตลาดแลงค่ะ ตลาดแยง ลำไย มีเนื้อสีแดงบ่คะ สีขาวบ่คะ สีขาวซื้อเราอยากได้สีแดงจัง <laughs> อยากได้เนื้อสีแดงๆนะคะ แก้วมังกร คนเยอะแยะมากเลยจ้ากับข้าวกับน้ำหลายค่ะ มาอยู่น่ากินหลายนะคะเนาะ
อะไรฝากตามต้นแมงดา
มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนก็พามาเลาะตลาดค่ะ คนหลายค่ะเลยสิเหยียบกันนะคะ ตำกันไปเลย ปลาหมึกแห้ง คนหลายค่ะ คนเยอะเบิ่งเอาค่ะ มีไผแน่ อะโวคาโดปั่น อร่อยมาก ดูปลากันจ้ะ มีปลาอะไรมั่ง ปลานิล ปลาตัวบักใหญ่
ตาประกันสีเรียน เอายังไงก็เอารวด
โอ้ปลานิล ปลานิลบ้านนะ
อันนี้ของไผ่จ้าของนี่ไผ่ของผู้ใดจ้าเนี่ย
ปลานิลบ้าน
275 บาท
จ้ะอันสั่งเพิ่นสิเขียนไว้เพิ่นสิไปคั่วให้ พ่อจับไปเพิ่นข้าวเดียวเพิ่นสิเลี้ยวเร็ว 1 2 3
โอ้ยกระเด็น กระเด็นกระเด็น
ตามตัวพ่อ
กินอันนี้ก่อนนะวันนี้นะ
เขียนใส่ไว้ เขียนใส่ไว้
มีอะไรน่ากินมั่ง
ใส่ที่มา ใส่ใส่มันดีอยู่
แม่ติ๋มจะช้อปปิ้งอันนี้นะคะ น่ากินไหมคะ ชูชีนะคะชูชี
นี่ใส่เลยเอาอีกไหมครับ
ชูชีค่ะ
เอาอีกใช่ไหมครับ
และอันนี้ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
4 ชิ้น อะไรมั่งอันนี้
2 ชิ้น
อันนี้ค่ะ
12 ชิ้น50 บาท
อยากได้อะไรก็คีบเอาคีบเอา <laughs> อยากได้อะไรก็คีบเอาคีบเอาโอ้นี่ไง ชืด เย็น ทางนี้บ่มีสาหร่าย ที่ไกล
ขอบคุณครับ
อึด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  อันนี้สาหร่าย12 ชิ้นบ่ค่ะ5 บาททุกชิ้นซื้อ10 ชิ้นฟรี2 1 2 3 4 5 6 7 8
12พอดีครับ
จ้า นี่แหละ
ขอบคุณครับ
อันนี้จ้า
ครับ42 50 บาทครับ
แซลมอนก็ได้
50 บาท
หืม อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม
50 ครับ
ไม่เอาไอ้อันสีส้มอันนั้นหรอ
ในกล่องได้ไหมครับ
ไม่สีส้มสีส้มสีส้ม ใช่
ขอบคุณครับ
ผมไม่เห็น
50 บาท
ผมไม่ต้องกิน
คนเยอะเลยค่ะ
ตัวเล็กๆไม่มีใครซื้อเลยเดี๋ยวกลับมามันต้องตาย
โอ้พี่น้องคนหลายค่ะคนหลาย จะหลงกันละหลานว่าบ่เห็นกันเลยค่ะตอนนี้ ขอโทษนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งทางนี้ผลไม้เยอะแยะเลย เราจะไปหาซื้อของกินกันนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้า ได้อุ้มบ่วันนี้ <laughs> เอ้ยบ่ยอมย่างเลย เออ <laughs> เอาได้หยังสิกลับแล้วบ่
จ้า
โอ้ เอาก็เข้ามา <coughs> ผลไม้ค่ะทางนี้ผลไม้เยอะเลย ของแก้วมังกรทางนี้น่ากินจังเลย โลละ10 บาท โอ้
15ครับ3โล40โล10 บาท
3 โล40 บาท ผลไม้นะคะ องุ่นก็อร่อย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดี กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำแหน่เด้อจ้า